สวัสดีค่ะ ชื่อทัชดาสุนกุล รหัส 52116940143 นะคะ ตอนเรียน C1 วันนี้นะคะไอก็จะมาทำอุปกรณ์ใส่ของหรือแหวนนั่นเอง เป็นกล่องเล็กๆ ซึ่งจะถึงวันวาเลนไทน์แล้วจะทำให้แฟน เรามาเริ่มอันดับแรกเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีกรรไกร ไม้บรรทัด คัตเตอร์ กาว แล้วก็กล่องที่เตรียมมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมาประดับกัน แล้วก็มีโบด้วย ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตัด แล้วก็ กรีด ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ สิ่งของที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากกล่องกระดาษเล็กๆอันนึงที่แบบว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้ว นี่เปิดให้ดู โอ้ยเปิดยาก
ตุลาคม
นี่เห็นไหมใส่แหวนด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ ขอให้อาจารย์ดูเป็นขวัญตาด้วยนะคะ ว่ามันสวยหรือเปล่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ